สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน กานต์ วิภากรร่ำไห้เผยจุดแตกหักดรีมแฟนเสือพร้อมด่าเสก โลโซช่วยลูกหนีเรียกว่ายังคงมีประเด็นให้ติดตามอยู่เรื่อยๆสำหรับครอบครัวของเสก โลโซหลังช่วงท้ายปี 64 เกิดปัญหาใหญ่ในครอบครัวเมื่อเสือเศรษฐการลูกชายเสกขอศาลให้กานต์ วิภากรผู้เป็นแม่ห่างตนเนื่องด้วยกลัวจะไม่ปลอดภัยจนเกิดเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาตามที่นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ล่าสุดกานต์ก็ได้ออกมาเผยผ่านอินสตาแกรมตัวเองพูดถึงปมทะเลาะดรีมแฟนสาวเสือเศรษฐการลูกชายโดยระบุว่าปัญหากระทบกระทั่งเกิดทีละนิดการฝากดรีมซื้อลูกประคำ500เส้นเพราะจะเอาไปถวายพระราหูฝากดรีมซื้อประมาณ2อาทิตย์แล้วการรีบเพราะไปขอท่านไว้และสัญญากับท่านว่าจะเอาสร้อยข้อมือลูกประคำพระราหูมาถวาย500เส้นถ้าได้ในสิ่งที่ต้องการก็เลยเร่งเขาว่าหาให้แม่ได้หรือยังแต่ก็ยังหาไม่ได้จนวันหนึ่งเขาออกไปกินข้าวนอกบ้านกับเสือออกไปได้ไม่ถึง2นาทีการก็ไลน์ไปถามว่าอยากได้สร้อยข้อมือแล้วต้องใช้แล้วเขาไม่ตอบการแต่เสือทักมาเลยว่าต่อไปนี้แม่อยากได้อะไรแม่บอกเสือนะเดี๋ยวเสือซื้อให้หมดเลยการก็โอเคการไม่รู้ว่าดรีมเขาจะอะไรกับการพอทักไปอีกเขาก็ไม่ตอบการงงนี่คืออะไรหมายความว่ายังไงทั้งที่การไม่ได้คิดอะไรเลยสั่งลูกสะใภ้ซื้อลูกประคำให้แม่แต่เสือทักมาบอกเดี๋ยวเสือซื้อให้ก็เริ่มงงเป็นอะไรกันมีวันหนึ่งดรีมทะเลาะกับเสือขนของออกจากบ้านหมดเกลี้ยงการสงสารก็เลยอยู่เป็นเพื่อนลูกเพราะสงสัยว่าลูกทะเลาะอะไรกันถึงเป็นขั้นนี้แล้วรายไปถามดรีมตลอดถามเขาว่าเสือมีผู้หญิงอื่นหรือเปล่าถ้าทะเลาะกันเรื่องนี้เดี๋ยวจะจัดการทำไมต้องถึงขั้นขนของออกจากบ้านจนหมดเกลี้ยงดรีมก็บอกว่าไม่มีอะไรถ้ามีเรื่องผู้หญิงจะบอกแม่คนแรกแล้วเขาก็ดีกันก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็เกิดเรื่องที่ไปโพสต์ด่าเพราะเขาอคติอะไรกับการซึ่งการไม่รู้และทุกคนในประเทศไทยอคติอะไรกับการก็ไม่รู้แต่สิ่งที่การรู้และยอมรับตัวเองว่าเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเพราะยิ่งถ้าเรื่องงานยุ่งๆจะพูดห้วนมากจะสั่งงานไม่มีความอ่อนหวานอ่อนโยนอะไรถ้าเป็นเรื่องงานแล้วถ้างานยุ่งๆมาทำงานช้าๆการไล่ออกหมดเลยจะทำคนเดียวถ้าทำไม่ทันใจจะจ้างเสียเงินแล้วยังจะมาเสียสมองอีกที่จะต้องมาจ้ำจี้จ้ำไชและการเป็นพวกเผด็จการเพราะสิ่งที่การทำมันประสบความสำเร็จแล้วทำไมต้องเปลี่ยนหลังจากนั้นการไปเชียงราย3วันไปบ้านเสือแล้วคืนหนึ่งเสือออกไปข้างนอกก็ถามว่าจะไปไหน เสือบอกไปหาเพื่อนเดี๋ยวดึกๆกลับ แต่หายไป3วันกานต์โทรหาเสกบอกว่า3วันแล้วลูกยังไม่กลับกานต์เลยอาละวาดเป็นสาเหตุที่กานต์โพสต์ด่าเพราะวิธีนี้วิธีเดียวที่เขาจะกลับมากานต์เลยเดือดและเขาก็กลับมาจริงๆแต่คนที่ไม่รู้สันดานลูกกานต์ไม่รู้ว่าวิธีไหนจะเอาลูกอยู่หรือไม่อยู่กานต์บอกเสกให้มาช่วยกันเลี้ยงลูกแบบใหม่แบบเดิมไม่เลี้ยงแล้วจะต้องมีระเบียบและไม่ให้เงินง่ายๆแล้วเสือมาช่วยแม่ทำงานแล้วจะให้เงินค่าทำงานไม่ให้เงินเฉยๆแล้วแต่พอกานต์เผลอหลับพอลูกช่วยกันขนของออกไปทุกวันนี้กานต์ด่าเสกว่าเป็นคนผลักไสลูกออกไปไปตามลูกกลับมาเป็นความผิดของเธอไม่ใช่ความผิดของกานต์ กานต์เอาลูกกลับมาไม่ได้แต่เสกช่วยลูกขนของออกไปข้างนอกตอนกานต์เผลอหลับเสกคิดได้ยังไงให้ลูกออกไปอยู่ข้างนอกทั้งๆที่ลูกมันเกรงๆอยู่จะเริ่มเลี้ยงใหม่จะพาสวดมนต์สั้นๆและคุยกันขอให้เขาพาไปวัดจะไม่ใช้เงินแต่จะใช้กิจกรรมร่วมกันแต่ยังไม่ได้ทำเลยเสกก็ช่วยขนเสื้อผ้าตอนกานต์เผลอหลับ3วันกานต์ไม่นอนเพราะเฝ้าลูกแต่พอกานต์เผลอหลับเสกช่วยลูกขนของออกไปหมดเลยกานต์ร่ำไห้หนักต่อว่าเสกว่าเธอเป็นพ่อเธอไม่เข้มแข็งเธอเป็นหัวหน้าครอบครัวเธอต้องไปเอาลูกกลับมาเธอเป็นคนผลักไสช่วยกันขนของออกไปข้างนอกขณะที่การใช้วิธีของกานต์ความผิดของเธอเธอไปตามมาเดี๋ยวนี้เลยเอากลับคืนมาทั้งสองคนลูกของกานต์ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ